เวลามีงานซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ แล้วก็มีการอาจจะมีการถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ อาจจะมีไฟอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ไฟ traction control ลื่นไถลขึ้น ไฟ เอ บี เอส ขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ขับไปสักระยะหนึ่งนะตอนนี้ สองศูนย์สี่ห้าเจ็ดแปด นะครับ ระยะนะ เดี๋ยวดูนะครับ ขับไปกี่กิโล มันต้องขับไปสักพักนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟที่โชว์พวกนี้นะครับมันก็จะดับนะครับ ให้กล่องมัน รู้ก่อนนะ ตอนนี้ก็วิ่งแบบไฟโชว์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาคุณไป service อะไรมา แล้วก็มีในเรื่องของ ถอดแบตเตอรี่นะ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เกิดครั้งเดียวนะครับ เวลาผมไป service เรื่องถอดแบตเตอรี่ นะครับ เช่นซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับ หรือบำรุงรถยนต์นะครับ อันนี้มีการถอด winch มานะครับ พอดีมีไป service เรื่อง winch มานะครับ ก็มีการถอดแบตเตอรี่นะ ตอนนี้ก็ ไฟ รูปรถลื่นไถลโชว์ แล้วก็ไฟ เอ บี เอส โชว์นะครับ ปล่อยไปครับ ปล่อยไป อ่า เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะดับเอง เดี๋ยวมันจะดับเอง คุณก็ลองจับนะครับ ระยะเลขไมล์ดูนะครับ อืม ตอนนี้หน้าจอก็ขึ้นให้พรึบเลยนะครับ ระบบ start stop ผิดปกตินะครับผม อ่า วิ่งต่อไปครับ นะทำใจดีสู้เสือไว้นะครับ ไฟสามเหลี่ยมตกใจก็ขึ้นนะครับ ติดต่อศูนย์บริการด่วนนะ อ่า ขับต่อไปนะ ผมก็ไม่ได้เจอ อาการนี้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดับเอง ถ้าไม่ดับเองก็ต้องไปจัดการในเรื่องของเคลียร์โค้ดนะครับ ตอนนี้วิ่งมาประมาณ แปด กิโลนะครับ ยังไม่ดับนะครับ ไฟ error ต่างๆ โชว์กันให้พรึบเลยนะ ลื่นไถลอัศเจรี ไฟ เอ บี เอส ไฟ Eco <laughs> เอากันให้มันยกล่องเลยนะครับผมตอนนี้ อ่ะ ดูต่อไปครับว่ามันจะดับเมื่อไหร่นะ อ่า เมื่อกี้จับเลขไมล์อยู่ เจ็ดแปด ดูสองเลขท้ายนะครับ ตอนนี้ แปดหก สรุปไฟโชว์ตอนเช้าก็ยังไม่หาย ผมเลยดึงอุปกรณ์ที่เรียกว่า โอ บี ดี ทู นะครับ เนี่ยครับผมมี โอ บี ดี ทู อยู่ ดึงออกแล้วเสียบเข้าไปใหม่ ไฟที่โชว์โชว์อยู่หลายแหล่หายเลยนะครับ อ่ะ เก็บไว้บันทึกเป็นแนวทางนะครับ